ว่าจะ ห้องประชุมที่หลังก็เปิ่นก็บ่ห้อง
แล้วก็หายไปเลย
เจ้าหายไปเลยบ่
จนมาเดี๋ยวนี้เวลาผ่านไป10 ปี สตางค์ไปไหนมาโห่
ตามไหน
อ๋อโอเค จ้า มาเดี๋ยวนี้คือมันเกิดปัญหาอย่างขึ้นค่ะ
เกิดปัญหาก็คือว่า เอา
บ้านม่วงดำมันตึ้มมาปูหนอมันจะตาย
โต้ยหาสตางค์ คิดว่าสตางค์หาย
แจง
เออเปิ้นบ่ชี้แจงอ่ะ
อืม
เขา ออมเขาลาออกแล้วเปิ้นบ่คืนเปิ้นบ่มีคืนให้เฮาอ่ะ
แล้วเวลาประชุมลูกสมาชิกอย่างนี้ได้ประชุม
เออเปิ้นบ่มีประชุมกำเตือ
10 ปีมานี่นะ
ติดเข้าติดเข้า